สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Hello วันนี้เราจะมาสอนวิธีการต้มไข่มุกนะคะ ต้มแบบง่ายๆ นี่ไข่มุกเราใช้ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง ใส่น้ำในหม้อนะคะ เราใช้หม้อหุงข้าวนะคะ ก็เอาที่เพื่อนๆสะดวก ถ้าใครใช้เตาแก๊สก็ใช้ไป พอน้ำเดือดปุ๊บ นี่ เดือดแล้ว ต้องใส่ในน้ำเดือดๆนะคะ ต้มแค่พอไข่นะคะ ต่อวันกะกะเอา ใส่ไป ไม่ยากทำอะไร พอเสร็จแล้วก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไม่ให้เขาติดกันนะคะ คนไปเรื่อยๆ นะคะ ประมาณใช้เวลาประมาณ 20-25 นาทีนะคะ ต้มง่ายค่ะไม่ยาก เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าทำยังไงนะคะ เนี่ยค่ะ ระหว่างนี้เพื่อนๆก็คนเข้าไปเรื่อยๆนะคะ มันจะได้ไม่ติด ประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เนี่ย ตอนนี้ยังเป็นอย่างนี้อยู่ คนไปเรื่อยๆ ใช้ต้มกับเตาแก๊สก็ได้นะคะ พอดีเรา ไม่มีเวลาเราเลยเอาหม้อหุงข้าวมาต้ม คนไปเรื่อยๆไม่ให้เขาติดกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าต่อไปทำยังไงบ้าง นี่ค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะคะ 20-25 นาที เพื่อนๆเห็นไหมไข่มุก ลองชิมดูนะคะ ให้มันแบบ ไม่เละเกินไป ไม่แข็งเกินไป เพื่อนๆลองชิมดู ได้เวลาแล้ว พอถึง เวลา ไข่มุกเกือบใช้ได้แล้ว เพื่อนๆก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟแล้วก็ ปิดฝาหม้อ ปิดฝาหม้อไว้ 20-25 นาทีนะคะ เดี๋ยวหลังจากถึงเวลา 20-25 นาทีมาดูกันว่าทำยังไงต่อ ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ประมาณ 20 นาที เปิดฝาหม้อแล้วก็ตักไข่มุกออก ไข่มุกที่ได้แล้ว นี่ เอาไปล้างน้ำนะคะ เอาไปล้างให้เมือกมันสะอาด ต้มไม่ยากค่ะง่าย ตอนแรกเราก็ไม่รู้เรื่อง <laughs> ทำแล้วก็ศึกษาเอา ลองผิดลองถูก นี่เพื่อนๆก็นำไข่มุก ที่ตักออกมาจากหม้อนะคะ ไปล้างเมือกให้สะอาดนะ เดี๋ยวมาดูต่อว่าทำยังไง ล้างให้แบบ ให้เมือกมันไม่มีเลย มาต่อกันค่ะ หลังจากที่เพื่อนๆ เอาไข่มุกเนี่ย ไปล้างน้ำให้เมือกออกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เนี่ย พอสะเด็ดน้ำเมือกออกหมดแล้ว สูตรของเรานะคะ ต้มไข่มุก เราจะใช้น้ำตาลทรายแดงโอทึงนะคะ ผสมลงไป แล้วก็น้ำผึ้ง กะกะเอานะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เราต้มไม่เยอะ เป็นน้ำตาลโอทึงค่ะ เพื่อนๆจะใช้น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แต่สูตรนี้เราอะแดปเอาเอง ใส่น้ำตาลโอทึง น้ำตาลโอทึงมันจะมีกลิ่นแบบหอมหวานนัวๆค่ะ กินแล้วสดชื่น แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งใส่ไปประมาณช้อนหนึ่ง ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ แล้วมันจะแบบว่าหวานนุ่มๆ คนให้เข้ากันค่ะ ง่ายค่ะ ต้มไข่มุก ตอนแรกเราก็ต้มไม่เป็น แล้วก็ ศึกษาเอาง่ายมาก คนให้เข้ากัน ง่ายค่ะ ชิม อร่อย ใส่น้ำเชื่อมก็ได้นะคะ แต่สูตรเราใส่โอทึง 2 ช้อนโต๊ะน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะ นี่ค่ะได้แล้ว ไข่มุก น่ากินไหม แล้วก็เพื่อนๆก็เทใส่โหล ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ค่ะ ใส่โหลขายวันต่อวันนะคะ ถ้าขายไม่หมดก็ทิ้งไปเลย ต้มวันต่อวันทำแค่พอขายนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะ บ๊ายบาย